สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งกับงานเราในวันนี้ แล้วก็ดีใจมากๆครับ
โอเคไหมคะช่างภาพ ค่ะ ค่ะความความรู้สึกของพี่วูดดี้กับพี่โอ๊ตก่อนค่ะวันนี้ สุดท้ายแล้วมันมันมาถึงวันนี้แล้วค่ะ กับการเดินทางความรักของเรา
ตอนนี้รู้สึกอิ่มอิ่มใจมากที่หลังจากที่เราคอยมา สิบ ปีอะครับ กับการที่ได้เปิดตัวออกมาในวันนั้นที่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง แต่ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ต้องทำ และโอ๊ตก็บอกเองว่าถ้าเราออกมาเปิดตัวแล้วมันจะทำให้แม้กระทั่งแม้กระทั่งความคิดที่ว่ากฎหมายของสมรสเท่าเทียมมันจะเกิดขึ้นได้ แล้วพอวันนี้มันเป็นเป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้มันก็มันเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นไทยเป็นเกย์แล้วเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองในในตำแหน่งนี้ครับให้ดีที่สุด วันนี้ก็รู้สึกเหมือนกับเออมัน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 ได้มีโอกาสก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิต มันไม่ใช่แค่คู่เรา แต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆคนสามารถแสดงถึงความรักได้ มันอิ่มมันอิ่มอกอิ่มใจมากที่สุดในชีวิตเลยครับ มากๆที่สุดในชีวิต
ค่ะพี่โอ๊ตอะค่ะ
มองไปรอบห้องแล้วก็เลยรู้สึกเลยว่ารู้สึกถึงความโชคดีครับว่าเราโชคดีแค่ไหนที่ที่มีคนที่รักมียิ่งครอบครัวที่มาอยู่กับเราแล้วก็อย่างคุณพ่อมาพูดวันนี้ผมก็ปกติคุณพ่อก็ไม่ใช่คนพูดเยอะก็เลยเออดีใจครับที่ที่ได้ยินได้เข้าใจว่าผู้ใหญ่คิดยังไงแล้วก็เราก็เห็นว่าจริงๆคนที่มองเป็นผู้ใหญ่คนเขาก็สามารถที่จะมีมุมมองใหม่ๆได้ได้นะครับเพราะเขาเจอเนี่ยเจอเรื่องที่เขาคงในเมื่อก่อนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแต่ว่าผมคิดว่าแบบที่คุณพ่อพูดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่สังคมน่าจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆอะครับ
ผมตกใจนะ เพราะว่าไม่เคยรู้ว่าพ่อรู้สึกยังไง เพราะว่าตอนที่เราคบกันก็ไม่ได้ถามพ่อครับ และแม้กระทั่งวันนี้ก็บอกพ่อว่า เออ พ่อพูดหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะพูดอะไรอะครับ เพราะว่าพ่อไม่เคยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเป็นอย่างนี้ครับ แอล จี บี ที คิว พ่อไม่เคยพูดเลย แล้วเมื่อกี้พอพ่อพูดแล้วเราก็คือน้ำตา คือกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ เพราะว่าพ่อเข้าใจมากแล้วเราก็คิดว่าเราเราเราโชคดีมากครับ
ความรู้สึกของงานแต่งเมื่อสิบปีที่แล้วกับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้มันเหมือนเราได้อยู่ในที่สว่างแล้วเราได้ประกาศให้ทุกคนรู้ แล้วการที่ ทุกคนรับรู้แล้วรอยยิ้มที่ได้กลับคืนมามันมันเป็นพลังที่มหาศาลมากครับ มันไม่ใช่คือ พออยู่เป็นกลุ่มเล็กๆมันก็จะเป็นอะไรที่ เหมือนเราเป็นความลับที่เรา เราต้องปกป้องไว้แต่พอมันไม่ใช่แล้วมันเป็นมันเป็นอีกพลังงานหนึ่งเลยครับ
อืม
มันเป็นอีกพลังหนึ่งเลยที่เราได้แชร์และเราได้ พยายามที่จะ ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อ ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปอะครับ
วันนี้รู้สึกว่าเราเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันไม่มีการหลบซ่อนไม่มีความรู้สึกว่าเราผิดไหม มันคือสมบูรณ์แบบมาก แล้วมันฟรีมาก มันสบายมาก แล้วคนที่เรารักทุกคนมาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าวันนั้นมันก็มีแค่เพื่อนๆ วันนั้นเราก็แสดงให้เห็นว่าเรารักกันมากเนอะแต่วันนี้มันความรักมันได้กระจายตัวออกไป แล้วก็ ก็รู้สึก รู้สึกดีใจมากครับ ที่ครอบครัวครอบครัวได้มีโอกาสมามีส่วนหนึ่ง
ผมไม่เคยเห็นเขาตื่นเต้นนะครับวันนี้ <laughs> เป็นหนแรกที่ตื่นเต้นพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยเป็นหนแรกเลย ตอนที่ตอนที่พูดสปีช
อืมมัน
ครับมันก็อย่างธรรมเนียมการแต่งงานจะมีคำมั่นสัญญาให้กันมีไหมเรามีไหมทั้งคู่เรามีไหม
จริงๆเราเราเราคุยกันเรื่องนี้ว่าเราเคยมีคำมั่นสัญญาตอนที่เรา เราเราแลกคำมั่นสัญญากันเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วในที่งานที่ภูเก็ตแล้วครับ เราก็ยังยึดคำคำมั่นเดิมนั้นอยู่ครับ
ซึ่งในวันนั้นคือพูดกันว่า
<laughs> ผมยาวเลยครับ
ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้แล้วกระชับ
ยาวเลยครับ
มันห้านาทีอะ
กระชับ
ยาวครับ
ครับ ฉันจะนู่นฉันจะนี่ฉันจะนั่น
เป็นโพยเลยครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ก็ก็
แต่สรุปก็คือ
ไหนสรุปสรุปย่อมาสักนาทีหนึ่ง
เรา เราก็คือเราจะยอมรับและดูแลในกันและกันไม่ว่า ทุกอย่างมันจะเป็นยังไงเนาะเรารู้ว่าเราเลือกคนนี้แล้ว เรา จบที่คนนี้แล้ว แล้วเราก็ต้อง จับมือไปด้วยกัน
เพราะว่าไม่มีน้ำบ่อหน้าแล้ว แล้วเราก็จะอยู่ที่บ่อนี้ แล้วก็มีความสุขในวันนี้ด้วยกัน แล้วถ้าเกิดว่าเจอทุกข์เจอ เจอสุข เจออะไรก็ตาม ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราจะได้แบ่งปันไปด้วยกัน ครับนั่นคือคำมั่นสัญญาที่มีให้กับกันในวันนั้น แล้ววันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ใช่ไหมครับที่รัก
ใช่ครับ
ความความรู้สึกที่จดทะเบียนสมรสเมื่อกี้ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงป่ะหวิววิวนิดนึง <laughs> คืออยู่กันมาจริงๆก็คบกันมาสิบแปดปีแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่งานแต่งแล้วก็สิบปีแล้ว แต่พอเออมัน มันมันใช่คือวันก่อนก่อนนั้นเพื่อนบอกว่ามันนี่จริงแล้วนะเมื่อกี้พี่แม่ก็บอกนี่เอาจริงแล้วนะ
อืมเพราะว่าตอนที่แต่งงานกันก็ไม่คิดว่าจะ
โอเคครับ
ไม่ต้องมันไม่ต้องจดอะครับในวันนั้นนะครับไม่ไม่เห็นไม่เห็นนี้เลยเราก็อยู่ได้ครับแต่พอเราได้เจอหลาย ๆ เรื่องที่เขามาแชร์ให้เราฟังเช่นลูกคนหนึ่งตอนนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลเพราะว่า
อืมอืม
แฟนเขาแบบบอกว่า เอาเป็นว่าเขาตกลงกันว่าเขาจะเขาจะไปแต่แม่ก็มาห้ามว่า ว่าไม่ไม่อยากให้ลูกไปตอนนี้ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็นั่นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายนี้มันสำคัญมากเลยครับที่คุณสามารถตัดสินใจแทนกันได้ในการดูแลกันและกันและโดยเฉพาะตอนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วผมป่วยแล้วหมอต้องการจะ จัดการกับผ่าตัดอย่างนี้ดีกว่าแล้วเขาก็ถามคุณเป็นใคร
อ่า
โอ๊ตก็บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนเขา ครอบครัวเท่านั้นถึงจะตัดสินได้วันนั้นเราก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเออมันสมบูรณ์แบบจริงๆว่าเราสามารถไม่เราไม่มีความกังวลอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นอะไรเราสามารถตัดสินใจ
อืม
แทนกันได้
เรียกว่าฝากชีวิตกันไว้ได้ทั้ง
ใช่ครับ
ทางกฎหมายและก็ทางเรื่องจริงด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาสิบกว่าปีมันเป็นแค่อยู่ในหัวว่ามันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่สุดท้ายแล้วมันมันมีแน่นอนชีวิตนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนแล้ววันนี้มันมีความการันตี
อืม
อืม
แล้วมันขนลุกตรงที่ว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปได้กับประเทศนี้มันเป็นไปได้กับทุกๆคู่แล้ววันนี้เรามาจดเองเพราะวันนั้นวันที่ยี่สิบสามเราก็เห็นข่าวของหลายๆคนแล้วก็แบบดีใจแทนทุกคนนะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมันจะหวิววิวมันจะแบบ
อืม
มันจะมันจะสั่นเนอะแต่พอวันนี้มามาจดเองแล้วก็โหชีวิตนี้
ก็รู้สึกเอง
ชีวิตนี้เราได้แต่งงานจริงๆแบบคนอื่นแบบที่รัก
ใช่ ไม่เคยคิดว่าจะได้
ใช่ครับ
ได้มีวันนี้ครับอืม
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามว่าเออนามสกุลนี่คือจะเปลี่ยนหรือว่าใช้ของตัวเองหรือยังไงนะคะ
เอ่อยังจะคุยกันเรื่องนี้ว่าเราก็ยังใช้ของตัวเองเนาะ
ครับ
ใช่ใช่ไม่ได้เปลี่ยนครับ
ครับ ก็ ก็เชื่อว่าต่างคนก็ happy กับกับนามสกุลที่ตัวเองมี
อืม
แล้วก็เห็นหลายคู่รัก ชายหญิงก็ ตัดสินใจว่าจะใช้นามสกุลของตัวเองก็ แต่ไม่แน่ครับวันนั้นก็อาจจะอีกไม่กี่ปีอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นนามสกุลเขาและอีกปีนึงปีคี่ก็เป็นนามสกุลเขาปีคู่ก็เป็นนามสกุลผมมันมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอะฮะหรือจะ
อืม <laughs>
อะไรก็ได้ฮะตอนนี้ข้อดีของกฎหมายไทยตรงที่ว่าแบบคุณเลือกได้ว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหน
อันนี้คือขออนุญาตถามเรื่อง อนาคตครอบครัวนะมีคิดว่าอยากจะมีทายาทอะไรยังไงไหมคะสำหรับพี่โอ๊ตกับ
ครับ ครับ อยากมีอยากมีทายาท
พี่วูดดี้ อืม
ไหม
เอ่มณตอนนี้ผมไม่ได้อยากมีผมว่ามีหลานห้าคนก็เต็มบ้านแล้วครับจริงๆเอิ่มโชคดีที่ที่ที่มีหลานหลานรักที่เขาก็
อ่า
เห็นพวกเรามาตั้งแต่เกิด
ครับ
และเขาก็รักพวกเราทั้งคู่เป็นเป็นคุณลุงที่เป็นลุงที่ใจดีเราจะพยายามเป็นคุณลุงที่ใจดีนะปล่อยให้พ่อแม่เขา
ใช่ ก็
สั่งสอนแต่เราก็เป็นคุณลุงที่ใจดีครับ
ใช่ เราก็มีหน้าที่ spoil เขาเพราะว่าตอนแก่เราอยากให้เขาดูแลเรา
อ่า
เราก็จะบอกเขาบอกว่าเออเนี่ยลุงสองคนเนี่ย
รักเหมือนลูก
รัก อยู่มากกว่าพ่อแม่นะ
อ่า
จำไว้อันนี้คือพ่อพ่อกับพ่อที่แท้จริง
อ่า
แล้วพอเราเห็น น้องๆเราดูแลหลานแล้วมัน เวลาเด็กโตมาแล้วตั้งคำถาม
อืม
หรือเจอปัญหาเนี่ยผมเห็นชีวิตเขามันเจอเยอะมากเราก็เลยมองว่าเราอยากจะแบ่งเบาภาระของพี่น้องเราโดยการช่วยกันดูแลดังนั้นวันที่เรารู้สึกว่าเราจะมีลูกแต่พอเห็นหลานสี่ห้าคนแล้ว แค่นี้เราขอรับมาเป็นเหมือนกับลูกในเวลาเดียวกันและดูแลพวกเขา จะจะดีด้วยจะดีเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
จริงขออนุญาตถามค่ะอย่างอย่างตั้งแต่วันนี้แล้วก็ในอนาคตในในฐานะที่เราเป็นตัวแทนความรักนะคะและความเท่าเทียมมีอะไรที่เราต้องการอีกไหมคะพี่วูดดี้กับพี่โอ๊ตในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของอะไรที่เราอยากบอกในอนาคต
ผมว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศสภาพ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเท่าเทียม หรือแม้กระทั่งในอนาคตเรื่องของชื่อนำหน้าอีกนะครับ มันเป็นความสมบูรณ์แบบของการสร้างครอบครัว ที่คุณจะสามารถมีลูกได้ ที่คุณจะสามารถเลือกหนทางในการอุ้มบุญได้ และอันนี้ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาความเหมาะสมและจังหวะที่ใช่ สมรสเท่าเทียมคู่ชีวิตไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางมาสิบกว่าปีด้วยกัน และหลังจากนี้ไปผมว่ามันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ส่วนตัวแล้วไม่ไม่มีอะไรนะตอนนี้ผมว่าแค่เราเปลี่ยนจากนายหญิงมาเป็นบุคคลที่หนึ่งกับบุคคลที่สองเนี่ยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต่างๆ ก็ต้องไล่ไล่เก็บกันเยอะมาก ก็คิดว่าตอนเนี้ยเรามาไกลมาก ยังไม่ได้รู้สึกว่าโอ้มันนิดอะไรไปมากกว่านี้ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวธรรมชาติก็จะจัดสรรเองว่าอะไรที่มันจะต้องดำเนินการต่อไป ช่วงนี้เป็นช่วงฉลองครับ ดังนั้นยังไม่ต้องมีอะไรมากนอกจากฉลองกันปีนี้ ฉลองถึงความแตกต่าง ฉลองถึงโอกาสที่ทุกคนจะมีความเท่าเทียม มันไม่ใช่ว่า แอล จี บี ที คิว ไอ เอ แต่งงานนะครับปีนี้ แต่มันคือมนุษย์ทุกคนในประเทศไทยวันนี้มีความเท่าเทียมกันหมดแล้ว มีความเท่าเทียมกันหมดแล้ว ไม่มีใครรองใคร ไม่ว่าคุณจะมีรายได้แบบไหน ไม่ว่า background คุณคุณมาจากที่ไหนก็ตาม แต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศสภาพไหนก็ตาม คุณมีความเท่าเทียมกันหมด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะฝากคำถามจากทางสื่อญี่ปุ่นค่ะคืออย่างญี่ปุ่นเองหรือประเทศอื่นๆที่ยังไม่มีกฎหมายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณวูดดี้กับคุณโอ๊ตอยากฝาก message อะไรไปบอกถึงพวกเขาบ้างค่ะ
ก่อนอื่นผมว่าเราต้องชื่นชมประเทศเราที่เราเราเราก้าวหน้าเรามีความคิดที่ที่กล้าทำครับผมว่าทุกประเทศเขาก็น่าจะมีวิธีและก็เส้นทางเดินของเขาตามความเหมาะสมเพราะว่าเราอยากให้พอมันเกิดขึ้นแล้วว่ามันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนและมันเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจของของคนในประเทศนั้นจริงๆครับฉะนั้นผมคิดว่าทุกประเทศมีทางทางของเขาพอมันเกิดขึ้นอ่ะมันจะได้เกิดขึ้นอย่างใช้คำว่า sustainable และอยู่อยู่ได้แบบอย่างจริงๆครับ
ทุกอย่างในโลกนี้มันมีจังหวะของมันนะครับ แล้วเราว่าแต่ละสังคมแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศก็จะมีจังหวะที่ไม่เหมือนกัน แม้กระทั่งบางวัฒนธรรมก็คือเปิดกว้างมาก ยอมรับความหลากหลาย แล้ววันหนึ่งก็ตัดสินใจว่าสิ่งที่เราจะยอมรับเราจะถอนออกมา แล้วก็ไม่เป็นแบบเดิม ดังนั้นถึงจะบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในวันนี้ ของบ้านเราที่เราไม่คิดว่ากฎหมายนี้จะผ่าน แล้ววันนี้เรากลายเป็นชาติแรกในอาเซียน แล้วเรากลายเป็นประเทศที่ถ้ามองไปรอบโลกตอนนี้ครับ ทุกคนก็บอกว่าประเทศไทยคือดินแดนของอิสรภาพอย่างแท้จริง มันคือความงดงามที่อยากจะบอกคุณโอ๊ตแหละครับว่าบางทีเรารู้สึกโตขึ้นมาโอ้โห ประเทศเรามันไม่เหมือนประเทศอื่นเนาะประเทศเราไม่มีนู่นนี่นั่นผมว่าใจเขาใจเราไม่เคยมีใครมองว่าที่ที่ตัวเองอยู่มันโอเค แต่วันนี้อยากจะให้ย้อนกลับมามองเรื่องของความเท่าเทียมกันนิดนึงว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็อยู่ในประเทศที่ทุกคนแบบมันเท่าเทียมกันแล้ว แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ สังคม ทุก ๆ ชาตินะครับทุก ๆ อย่างมันมีจังหวะมันมีเวลาแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากแต่งงานมาเมืองไทยได้ครับเออ come to Thailand มาเมืองไทยครับ เพราะว่าคุณจะได้ถูก recognize ว่าคุณก็คือสองคนที่มีความเท่าเทียมของทุกๆคน มามาแต่งงานที่เมืองไทยครับ ขอขอขอเชิญครับ
แล้วแล้วในฐานะ แอล จี บี ที คิว ที่อยู่ในประเทศไทยอะค่ะมีอยากให้ยกตัวอย่างว่าปัจจุบันนี้ยังมีการกดขี่ของสังคมหรือความไม่เท่าเท่าเทียมกันหรือการดูถูกของจากมุมมองข้างนอกแล้วในความอยากให้ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วก็การแก้ปัญหาเราควรจะต้องทำยังไงเพราะว่าเราเท่าเทียมกันสมรสเท่าเทียมแล้วแต่มันเท่าเทียมจริงๆไหมในสังคมเรา
ผมว่ามันมันมาจากความรู้และความเข้าใจเอ่อการที่เรามีกฎหมายเนี่ยผมว่ามันเป็นจุดที่ดีมากเลยสำหรับเป็นเป็นการยอมรับกับความเข้าใจกับสังคมรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ อย่างเช่นพอรุ่นหลานๆเนี่ยเขาคำพูดพวกนี้คำคำพูดจาเหยียดหยามมันมันไม่มีอยู่ใน vocab เขาเอิ่มผมผมคิดว่าเราเราคงภูมิใจครับ เพราะว่าตอนนี้สมมติว่าเมื่อก่อนในโซเชียลเราก็จะเห็นคนเอิ่มเขียนพูดจาไม่ดีตอนนี้ผมว่าประเทศเราน้อยลง แล้วเราก็จะเห็นว่าพอคนพูดจาเอ่อมีคอมเมนต์ไม่ดี ก็จะมีคอมเมนต์ดีที่เข้ามาเข้ามาต่อต้านตรงนั้นอีกว่า โลกเราถึงไหนแล้วอีกสิบเท่าอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็มันก็เห็นแล้วว่าเออจริงๆเราเราเดินมาไกลมาก แม้แต่ข่าวข่าวเรื่องของตัวสมรสเท่าเทียมเองเอ่อในที่ลงในประเทศไทยเทียบกับที่ไปออกข่าวในต่างประเทศ ผมว่าเอ่อเราในต่างประเทศเขายังมีมีการ aggressive ในเรื่องนี้เยอะมากครับผมว่าก็เป็นเป็นข้อดีของคนไทยที่เราก็มีความเปิดรับมากขึ้น แล้วก็เปิดเปิดกว้างครับผม
มีคนถามว่าแล้วหลานๆจะชวนมาไหมในงานนี้ เราบอกว่าต้องมาสิเพราะว่าเขาคือหลานเรา แล้ววันนั้นที่เขาก็ยังงงว่าเอ้ามาบ้านเราเอ้าลุงวูดดี้ลุงโอ๊ตเอ้านอนบ้านเดียวกันเหรอ แล้วก็บอกว่าเอ้าผู้ชายสองคนนอนบ้านเดียวกันได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอแล้วคนโตว่าใช่เขารักกันฮะผู้ชายรักกันได้ด้วยเหรอใช่เขาเรียกว่าเกย์อยู่รู้ไหมนี่คือเด็กแปดขวบอะครับอีกคนว่าเกย์คืออะไรอ๋อมันคือผู้ชายผู้ชายที่รักกันว่ามันมีได้ด้วยเหรอแล้ววันนี้ครับหลานมาที่นี่เขาก็เห็นว่านี่ก็คือเรื่องปกติทั่วไป แล้วเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งในโรงเรียนเด็กคนอาจจะพูดบอกว่าเฮ้ยเป็นตุ๊ดตุ๊ดมันไม่โอเคเขาก็สามารถยืนหยัดแทนเพื่อนคนอื่นได้ว่านี่คือเรื่องธรรมชาติ และมันเป็นเรื่องปกติ ดังนั้น ผมว่าเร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 าอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ยังไงคนก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เหมือนกับหลายๆอย่างในโลกใบนี้ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแฟร์อย่างแท้จริงในโลกใบนี้ แต่เราต้องเน้นในเรื่องที่มันที่มันงดงามที่เพื่อจะได้ผลักดันให้โลกหรือกระแสโลกมันมันไปอีกทางหนึ่งมันก็จะมีคนดึง มันก็จะมีคนไม่เห็นด้วย หรือว่าคนแค่อย่างล่าสุดที่เราแต่งงานกันนะครับ ก็มีข่าวออกไปแล้วคนก็ยังก็ยังใช้คำที่ไม่โอเค โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับซึ่งเราก็มองว่าไม่เป็นไร เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตความเข้าใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเขาไม่อยู่ในโลกนี้กับเรา เช่น คนที่เขาวิจารณ์ในต่างชาติ ถ้าเขาไม่อยู่ในสังคมเราอะครับ ที่มีการเปิดรับมีการยอมรับ พลังงานของเขาก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่า background วัฒนธรรมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วเราก็ต้องยอมรับในการตัดสินที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าติเท่านั้นเอง แล้วเราก็ไม่ได้โกรธแค่เห็นว่าเออมันก็เป็นเรายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะในการแบ่งปัน แล้วก็เห็นว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติหรือเรื่องปกติครับ
ผมขอเสริมนิดนึงว่าแล้วผมว่าทุกครั้งที่เราเห็นข้อความหรือว่าที่คนที่เขาเหมือนมีมีมีอคติอะไรเงี้ยมันยิ่งย้ำถึงความสำคัญที่เราจะต้องมีกฎหมายอันนี้เพื่อให้ให้บอกว่าเอ้ยเนี่ยกฎหมายเราเขาเห็นเราเท่าเทียมนะคุณไม่เห็นแต่กฎหมายเห็นเออ
ในวันที่สังคมวัฒนธรรมระดับโลกกำลังบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรให้สำคัญให้ความสำคัญ ผมว่าวันนี้มันเป็นวันที่พวกเราทุกคนจะต้องออกมาแล้วก็แบ่งปันให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ และมันเป็นเรื่องแรกเลยที่เราจะต้องให้ความสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดก็คือการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ว่าเราจะชอบรักบุคคลแบบไหนยังไง ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน และผมว่าถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหน สีผิวอะไร มันมันมีแต่ความเข้าใจกัน และผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่โลกต้องมีในวันนี้ครับ คือการให้เกียรติยอมรับและเข้าใจความต่างของกันและกันครับ
การใช้ชีวิตคู่หลังจากนี้จะมีความพิเศษหรือความหวานมากขึ้นกว่าเดิม
มันก็จะฉ่ำเนาะ มันก็จะฉ่ำ มันก็จะ มันก็จะ เอ๊ะหรือยังใช่ไหม
ก็ก็ก็ฉ่ำอยู่ครับ
จะหวานกว่านี้ไหม หวานกว่านี้เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกครับ เราเข้าใจเรื่องภาษารักมาผิดตลอด
อืมอืม
ผมเป็นคนชอบภาษารักของการจับแตะกอดเงี้ย แต่ของเขาชอบให้เราฟัง คือให้เกียรติในการรับฟัง แล้วบางทีเขาพูดด้วยเราก็เล่นไลน์แล้วเราก็เออ ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับตรงตรงนั้น เราก็ต้องมาจูนกันเนี่ยผมก็จะหอมกอดเขาก็จะ เยอะแล้วอย่างเงี้ย ผมก็เอาหน่อยเราชอบอย่างเงี้ยก็จะจะช่วยกันปรับจูน ไม่ได้เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งนะครับแต่ก็จูนกันเรื่อยๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเกลา ช่วงเกลาแล้วก็แล้วก็
เราไปเรื่อยๆผมคิดว่าเราก็เกลากันไปเรื่อยๆเกลากันมาสิบแปดปีแล้วแล้วเกลากันไปเรื่อยๆอีก
เกลาไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าให้เปรียบคำนะว่าแบบชีวิตรักของเรา สิบแปด ปีที่ผ่านมามันเหมือนอะไรดีคะ
เหมือนอะไรดีอะโอ๊ต
ผมผมคำที่นึกเข้ามาในหัวเลยคือคำที่พี่หนุ่มแหม่มพูดเมื่อกี้
อยู่
อยู่เป็นอยู่ทนแล้วก็ทนอยู่
<laughs> ผมว่ามันสิบแปดปีมันครบรถอะครับตอนนี้มีหลายคู่ที่สามสิบ สี่สิบปีเขาบอกเฮ้ยมันเพิ่งเริ่มต้น สิบแปดปีคือมันเป็นบททดสอบว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันได้แล้วรักกันได้ด้วยเป็นแฟนกันได้ด้วยแล้วเป็นเพื่อนกันได้ด้วยเพราะหลังจากนี้ไปมัน มันเป็นการจูนกันไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีวันเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งนะมันคือผมบอกเลยว่าเขาคือ
ไม่จบ
เขาคือก้อนธรรมะ เขาคือก้อนทุกข์ของผม
เช่นกัน
และผมก็เป็นก้อนทุกข์ของเขา
ต้องไปด้วยกัน
แล้วเราก็เรียนรู้จากกันและกัน
แล้ว แล้วเวลาเวลาเรามีปากเสียงกันมันคือการ
ทุกวัน
เปิดโอกาสให้มีปัญญาเกิดขึ้น
ค่ะ
ปัญหาเท่ากับปัญญาแล้วเราก็โอ้ทำไมเราต้องมานั่งทะเลาะกับเขาอ๋อเราเห็นแล้วมันวางได้เพราะมันดีได้
อ่า
แล้วผมว่านั่นคือความงดงามที่เราต่างคนเราชอบปฏิบัติมากครับแล้วเราก็มองเฮ้ยทำไมมันต้องมันต้องเกลากันเยอะขนาดนี้แต่เรามองว่านี่แหละมันเป็นเหมือนคู่ชีวิตที่จะได้มีโอกาสช่วยกันเกลา แล้วก็ช่วยกันปฏิบัติใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนศีลเสมอกันเนาะ เออศีลเสมอกัน
วันวันนี้อยากจะบอกอะไรกันและกันบ้างคะ
พูดก่อนนะ
ได้ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาทักเรา ในงานแต่งของพี่ชาย ที่อยู่ ถือแก้วแชมเปญแล้วก็บอกว่าจำกันได้ไหม แล้วไอ้ก็มองหน้าอยู่แบบหืม เราเคยคบแล้ว ยังไงยังไงใครนึก แล้วพอเรารู้ว่าเรา โตกันมาตั้งแต่เด็กประถม ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเพื่อนกัน แต่พ่อแม่เราก็เป็นเพื่อนรู้จักกันมา และคิดว่าและเชื่อว่าไม่มีอะไรบังเอิญที่ ที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ยูยังถามเลยก่อนงานแต่งเราเมื่อไม่นานนี้ว่าเราจะแต่งไปเพื่ออะไรแน่ใจแล้วเหรอ จำได้ไหม
อืม
ก็อยากจะบอกว่า มันไม่ ไม่เห็นใครแล้วในชีวิตที่เรา อยากจะแก่ไปด้วย อยู่ไปด้วย ทั้งสุข ทั้งทุกข์ที่เป็นการเรียนรู้ทั้งหมด นอกจากอยู่ รักอยู่นะ
ค่ะ
Love you.
พี่พี่โอยังไม่ได้พูด
ครับ
คุณโอ๊ตมีอะไรจะพูดไหม
ก็ ตั้งแต่คบกันมารู้สึกว่าเราก็ เป็น คิดว่าเราเราทำให้ ทั้งคู่โตขึ้นให้กันและกันเนาะเราเป็น บทเรียนและบททดสอบให้กันและกันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ เราก็ไม่เลิกที่จะพัฒนาและโตไปด้วยกันแล้วก็เลยรู้สึกว่าการที่ได้อยู่ด้วยกัน กับเขาก็ทำให้เราเป็นคนที่ เป็นคนที่ ที่เก่งขึ้นที่ดีขึ้น เป็นคนที่ที่เราภูมิใจที่เราเราเป็น
Love you.
Thank you.
อืม
พี่วูดดี้ค่ะขออนุญาตนะคะเอ่อมันมีบางคนมองว่าการสมรสเท่าเทียมเป็นการละเมิดจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยละเมิดกฎจักรวาลมองว่ายังไงบ้าง
ครับ สมรสเท่าเทียมเท่ากับการ
ใครใครเขียนกฎจักรวาลไว้ครับ
ใครเขียนกฎจักรวาลไว้ ผมว่าไม่มีอะไร ที่เป็นกฎ ที่ถูกที่ผิด ทุกอย่างในโลกนี้ต่างเมคขึ้นมาหมดไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสัญชาติเชื้อชาติ ไม่มีอะไรจริงและไม่มีอะไรไม่จริง ลึกหน่อยนะครับแต่คิดว่าคุณคิดว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้มันผิดเหรอครับ ผมว่ามันมันดีมากและทุกคู่ที่ผ่านมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณดูแล้วคุณยิ้มอะครับคุณดูแล้วคุณมีความสุข ดังนั้น ไม่ได้แหกจักรวาลเลยครับแต่ว่าจักรวาลเปิดรับ ทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคร บแต่งหรือยังครับ
ดีแล้วค่ะ
แต่งหรือยังครับ
<laughs>